เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ ที่ดินจัดสรรที่สวยเลยนะครับ วิวก็สวยด้วยครับ แปลงนี้เป็นที่ดินวิวภูเขานะครับ อยู่หลังสนามฟุตบอลตาขันนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ติดถนนคอนกรีตกว้าง 8 เมตร ไฟฟ้ามีพร้อมครับ เป็นที่ดินเปล่าขนาด 100 ตารางวาครับ ถมเรียบร้อยแล้วครับ เหมาะกับทำบ้านพักตากอากาศนะครับ วิวภูเขาครับ วิวธรรมชาติบรรยากาศดีมากๆเลยครับ อยู่ในทำเลใกล้กับแหล่งชุมชนด้วยนะครับ ขยายเขตไฟฟ้าให้ถึงหน้าแปลงเลยครับ ราคาเพียงตารางวาละ 9,800 บาทเท่านั้นครับ แปลง100 ตารางวาก็ 980,000 บาทนะครับ ใกล้เคียงกับสนามฟุตบอลอบต.ตาขันเซเว่นซีเจมินิบิ๊กซีนะครับ สะดวกสบายครับ หาของกินง่าย ใกล้ตลาดนัดซากกอไผ่ด้วยนะครับ ใกล้บ้านนัดดอนนะครับ ใกล้ตลาดสดบ้านค่าย ใกล้โรงเรียนวัดตาขัน ใกล้วัดซากไผ่ ใกล้เซ็นทรัลระยองครับ ใกล้นิคมรจนะ พื้นที่ก็สวยงามนะครับ จัดสรรสวยงาม ติดถนนคอนกรีตกว้าง 8 เมตรครับ แล้วก็ยังมีแปลงที่ 100 กว่าตารางวาก็มีนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศ บ้านพักอยู่อาศัย นี่นะครับ วิวธรรมชาติเลยนะครับ สวยๆสำหรับคนรักธรรมชาตินะครับ สนใจก็ไปดูทำเลดูสถานที่จริงก่อนได้นะครับ มีรหัส GPS อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ รหัส GPS จะเด้งขึ้นมานะครับ รวมถึงเบอร์โทรเจ้าของด้วยนะครับ ติดต่อนัดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยครับ เจ้าของโดยตรงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ